ชื่อแคนนะคะไม่มีอะไรมากนะะคอ่ะรล่อเล่นนะคะอ่สวัสดีค่ะวันนี้อ่าแคทกำลังจะไปทำงานที่หนึ่งนะคะอ่าแล้วก็ตัดสินใจว่าจะอัดคลิปให้ดูเพราะว่ามันเป็นงานที่ออย่างแรกแคทอ่นได้ทำงานกับคนที่แคทร,รักมากเพื่อนประมาณ3-4คนที่สนิทมากกับแคทแล้วก็อ่าอย่างที่สองมันเป็นงานที่แคทไม่เคยทำมาก่อนแคทก็เลยตื่นเต้นมากอก็ วันนี้นี่กำลังจะขับรถไป8ปดโมงครึ่งยังไม่ได้แต่งหน้าผมก็ยังเปียกอยู่แต่ว่าสำหรับงานวันนี้มันไม่จำเป็นที่ต้องสวยนะคะก็ God, God, เดี๋ยว God, พอรถถึงที่เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าวันนี้แค่ได้ทำอะไรบ้าง I'd like tell little girl tell to story about a girl from a a far away You might feel bad, you might feel sorry สนุกมากใช้ได้นะคะแล้วก็ไม่สบายด้วยตอนนี้เป็นไมเกรนแต่ไม่เป็นไรหรอกอ่ะส,สู้ๆตอนนี้มีต่งงานงานงานก็เลยคิดว่าถ้าแคทมีงานที่แบบน่าสนใจนิดนึงก็จะทำวิดีโอให้ดูเหนื่อยเพย <laughs> ลียเราจะกลับบ้านไปนอนคิดอะไรไม่ออกแล้วปลัวม,มากก็ก็ Jangan video nalekan. Bye bye.